อ่ะ
อ่า
อ่ะพี่วิน
พี่วินเป็นยังไงบ้าง
ครับ
กลับมาเมืองไทย
ห่างหายไปนานมาก
ห่างหายไปนานเหรอครับ ก็ส่วนใหญ่ก็คือไปงานต่างประเทศมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่น่าจะเป็นแบบหลายเดือนเหมือนกันที่มีอิเวนต์ที่ไทยครับ ก็ ก็ดีใจที่ได้กลับมาเจอแฟนๆชาวไทยครับ
คือช่วงที่ผ่านมาคือแทบจะไม่อยู่บ้านที่ไทยเลย
ใช่ แทบไม่ได้อยู่ไทย แล้วก็ทำงานจริง ๆ คือแบบช่วงนี้เราเป็นช่วงที่แบบเตรียมตัวเปิดซีรีส์เรื่องใหม่ด้วยครับผม แล้วก็ประจวบกับงานของบริษัทผมมันยุ่งมากๆด้วยครับ ก็เลยแบบเราอาจจะห่างหายจาก Social ไปด้วย เพราะเราแบบต้องเข้าออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เห็นว่ามาไทยได้แป๊บเดียวเดือนหน้าก็ต้องไปต่างประเทศไปรับรางวัลด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ เดือนหน้าก็จะมีงานรับรางวัลครับ ที่เป็นรางวัลที่แฟนๆช่วยกันโหวตที่เกาหลี
เป็นรางวัลอะไรยังไงนะครับ
เออ
เป็นรางวัล Rising Star ครับผม ก็เป็นรางวัลที่แฟนๆช่วยกันโหวต แล้วก็โอ้ขอบคุณแฟนๆ เพราะผมเป็นตั้งแต่แบบ process ตั้งแต่เขาประกาศรายชื่อ line up ว่ามีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แฟนๆทุกคนแบบช่วยกันโหวตเข้ามาให้จนแบบเราได้
ซึ่งวินเป็น นักแสดงไทยคนแรกที่ได้รางวัลนี้
คนแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจ อาจจะ อาจจะครับ
อืมตอนที่เขาบอกว่าเออเราได้รางวัลนี้อะไรเงี้ยความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจ ดีใจ เพราะว่าเป็นรางวัลที่แบบที่ประเทศเกาหลีเลย ซึ่งเป็นแบบโอ้โฮประเทศแบบที่แบบอยู่ในวงการที่เป็นยิ่งใหญ่มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราก็แบบดีใจมากๆที่แบบมีโอกาสได้ไปถึงต่างประเทศรับรางวัลต่างประเทศ
ตื่นเต้นไหมครับเพราะว่าเราก็ต้องมีการเตรียมคำพูดไปขอบคุณพูดบนเวที
ตื่นเต้นมากเลยครับ ตื่นเต้นมากว่าจะพูดภาษาเกาหลี
อ่ะเฮ้ยจริงเหรอแสดงว่าเรามี
อ้าวจริงเหรอ
ใช่
การฝึกซ้อมไปแล้ว
สัง
안녕하세 요
ไว้แค่นี้เหรอ
อ่า นี่กำลังจะบอกว่าไม่ใช่นี่กำลังจะบอกว่าเรา
<laughs>
sample โอ้โห
โอเค ครับ
ก็คืออยากอยากที่จะพูดเป็นภาษาเขา
ใช่ๆก็จะพยายาม เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ลองดู ยังไม่ commit โอเค
อืม
อืม
อย่างเวลาไปเมืองนอกนี้มันแบ่งเวลาดูแลธุรกิจเรายังไงบ้างเพราะว่ามันจะเปิดไลน์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อืม ส่วนใหญ่ก็แบบ meeting ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับ คุยกันออนไลน์ แต่ว่าก็คุยกันตลอด ไม่ว่าเราจะไปประเทศไหนก็ตามอะไรเงี้ย เราก็มี ไลน์ คุยกันตลอด แล้วก็มีแบบ meeting กันถ้ามันจำเป็น
แล้วตอนนี้คือธุรกิจไปถึงไหนยังไงแล้วคะ
ธุรกิจก็ไปเรื่อยๆครับ ก็อยู่ในช่วงที่แบบพอเราเริ่มมีหลายสาขาอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เริ่มทำให้มันเป็นระบบมากยิ่งขึ้น เริ่ม
อืม
สร้างมาตรฐานให้มันแบบว่าคงที่มากๆครับ เพราะว่ายิ่งมันแบบมีหลายสาขามากๆ มันก็ยิ่งแบบคุมพวกเอ่อมาตรฐานได้ยากเหมือนกันอะไรก็เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับเรา
ตอนนี้คือเปิดไปกี่สาขาแล้วมีกี่สาขา
เอ่อตอนนี้ประมาณ สิบสอง ครับ
เท่าเท่าไหร่นะ
สิบสอง
สิบสอง แล้วพอมันเติบโตมันมีปัญหาอะไรให้เราต้องเคลียร์หรือต้องติดตามตลอดไหมครับสำหรับตัววินเอง
โอ้โฮ ทั้งวันครับตลอด
โอ้โหทั้งวันเลยเหรอ
ตลอด ปัญหามันเยอะมาก คือมันพอมันเป็นสาย เอฟ แอนด์ บี อะครับ มันเป็นอะไรที่มัน detail มากๆ เรื่อง hygiene ก็สำคัญ ทุกเรื่อง operation ก็สำคัญมากๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วยิ่ง product ของผมเป็น product ที่มันต้องแช่ตู้เย็น อะไรอย่างเงี้ย ปัญหาเรื่องไฟ ไฟดับ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นปัญหาหมดเลย
จริงเหรอมันมีมีปัญหาแบบจุกจิกแบบเนี้ยนะ
แต่วินก็แก้ไข
ใช่ๆ แต่ว่าเรามีทีมนะครับ คือคือช่วงแรกๆก็อาจจะเป็นเราที่แบบอ่าต้องทำเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าพอเรามีทีมเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็น level ไปว่าแบบปัญหาอย่างงี้ก็คือคนนี้แก้ไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่จุกจิกขนาด
แต่ก็รับมือได้ทุกเคสเลยใช่ไหม
เออก็
รับมือได้ทุกเคสไหมหรือว่า
เริ่มจะไม่รับแล้วครับตอนนี้ <laughs> ครับผมก็รับครับรับมือครับคือเราก็พยายามเนี่ยแหละครับสิ่งที่ผมกำลังสร้างผมพยายามสร้างแบบมาตรฐานทั้งระบบของทีมงานผมด้วยให้ให้เป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ให้คนรู้ว่าทุกคนรู้ว่าตรงไหนคือ
ไม่รับเราต้องรับสิเราเป็นผู้บริหาร อืม
part ที่เราต้องรับผิดชอบเพราะว่าถ้าทุกปัญหามันวิ่งมาถึงผมคนเดียวเนี่ยก็ไม่ไหวอยู่แล้ว
แล้วเราจัดการได้ใช่ไหมวินเพราะงานเราก็ต้องทำงานหลักเราก็ต้องเอาแล้วก็อาชีพธุรกิจเราอีกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
ก็พยายามพยายาม balance เวลาให้มันดีที่สุด
อันนี้ก็คือวินเป็นเจ้าเจ้าของคนเดียวไม่ได้มีแฟรนไชส์ใช่ไหม
ไม่ได้มีครับไม่ได้มีใช่
ทำไมเราถึงเลือกเป็นดูแลคนเดียวทั้งสิบสองสาขาเลย
<laughs> เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะคุมมาตรฐานของมันออกมาให้ดีที่สุดนะครับแล้วยิ่งเป็น product ที่แบบมันไม่ใช่แค่ handmade แต่ว่ามันเป็น art made ที่แบบว่าผลิตด้วยมือคนจริงๆทุกชิ้นเลยอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเรายังไม่อยากไปสเกลแบบนั้น
อืมอย่างนี้พอปลายปีมันเริ่มคิดไหมว่าเราอยากแตกลายทำอย่างอื่นไหมขยาย
โอ้มีครับมีอีกหลายแบรนด์ที่กำลังจะ launch ครับผม
อืมแต่
คือคือจะจะทำประเภทของกินขนมไปตลอดหรือว่ามอง
มีหลากหลาย ใช่
อืมตอนนี้คือไม่เป็นนักแสดงแล้วเนาะ
เป็นครับเป็น
อ๋อ
เป็นอยู่เป็นอยู่เป็นอยู่
ยังทำยัง ยังรับอยู่ใช่ไหมวิน
เรารับอยู่ครับรับอยู่ครับจ้างได้ครับจ้างได้ครับ
จริงเหรอ
ถ้าไม่งานถ้าเป็นนักแสดงแล้วสองเรื่องอันไหนจะมาก่อนกัน
อะไรนะ
เรื่องที่แถลงไปอันไหนจะมาก่อนกัน
อินิก
Enigma สองมาก่อน
อ๋อจริงเหรอ
อ่า
ใช่ใช่กำลังจะถ่ายก่อนครับแต่ว่า Scarlet นี่ก็คือจะแบบถ่ายไปแบบช่วงต้นปีหน้าเลย
อ่า
วินเคยได้ยินเรื่องแซวเรื่อง Scarlet ไหมคะ
เรื่องแซวเหรอ
ว่า
เขาถามว่าถ้าใคร
ว่าจะถ่ายจบกี่โมงเหรอ
ไม่ไม่จบไม่กี่โมงถ้าแบบว่าถ้าใคร
ไม่ใช่ ใครไม่ว่างก็
ใครไม่ว่างคือตายก่อน
ตายก่อนเลย
เออ
เออ
แล้วผมจะตายก่อนไหมเนี่ย
แต่ตอนนี้ทุก
โอ้
ก็
ย
อุ๊ย
เอ้ยคือเราเยอะ
แต่ตอนนี้ทุกคนแย่งกันตายนะ
แย่งกันตายใช่ไหมเพราะแต่ละคนก็โหคิวแน่นกันหมดเลยใช่ครับผมก็แต่ว่าเขามีล็อกคิวไว้หมดแล้ว
ใช่ ใช่
อ่า
คือใครห้ามรับงานอะไรก็แล้วแต่เลยในช่วงเวลาที่เขาจะถ่ายอะไรเงี้ยครับ
อืม
เออ
อืม
ซึ่งยังไงมันมันเราของวินประมาณปลายปีหมดเลย
ของผมก็คือเดี๋ยว Enigma สองนี่ใกล้จะเปิดมากแล้วครับแล้วก็เดี๋ยว Scarlet เนี่ยอย่างที่บอกจะเป็นต้นปีหน้าใช่
อืม
ค่ะถ้าเดินทางบ่อยอย่างนี้มีเวลาฟิตหุ่นหรืออะไรไหมครับเพราะว่ามันเดินทางมันก็ต้องมีการเจ็บป่วยบ้างสำหรับตัววินยังไงครับ
อืม โอ้ย
ช่วงนี้ก็ค่อนข้างฟิตพอสมควรเลยครับ
ฟิตอันนี้คือเพื่องานหรือว่าเพื่อร่างกายของตัวเองเพราะไม่อยากให้เป็นไข้
ช่วงนี้ เพื่องานเพื่องานเพราะว่าเพราะว่าเราจะเปิดซีรีส์เรื่องใหม่ด้วยครับผมเราเราคาดว่าคือน่าจะต้องใช้หุ่นพอสมควรอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเตรียมตัวเต็มที่
อ๋อ อันนี้คือ lean ออกหรือเพิ่มอะไรยังไงครับ
ช่วงนี้คือก่อนหน้านี้ผมอาจจะแบบ lean แต่ว่าไม่ได้ lean มากเท่าตอนนี้ตอนนี้บอกว่า
อืม
lean มากๆแล้วก็พยายามทำให้ไซส์มันใหญ่ขึ้นด้วย
อืมให้มันดูหนาขึ้นเหรอ
เหมือน
ไซส์ให้มันดูหนาขึ้น
แล้วผลตอบรับแล้วพอ
แล้วเป็นไงเป็นไงมั่งพอลงมาทีเสร็จปุ๊บนานๆมาทีก็ สร้างตำนาน
<laughs> ก็มันเล่นมามันก็อยากจะอวดนิดนึงไงเออพูดตรง
อ้า
อวดตอนนี้ก็ได้อะ
คิดทำไม
ๆ <laughs> อะไรนะ
เริ่มอวดตอนนี้อวด
ไม่มี insert ใช่ไหมใช่
เออไม่มี insert หายากจังเลย
ขึ้นภาพตรงนี้ตึ้ง
ไม่มีบอกว่าเราไปดูในซีรีส์
อะไร เออ
อ่าใช่ใช่
จริงจริง
จริงๆมันเขินไหมหรือว่ายังไงพอลงไปทีแล้วคนจะต้องมาแบบไฟลุกตลอดเวลาทั้งที่ไม่อยู่ทะเล
จริงๆมันก็แอบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็แอบลุ้นเหมือนกันนะว่าแบบเออจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเราก็เราก็อุตส่าห์ใส่ไว้รูปสุดท้ายไงแล้วเราก็แบบเขินจะเอาไว้รูปแรกมันจะดูแบบ
ดูดูตั้งใจไปเหรอ
เออตั้งใจเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบใส่ไว้รูปสุดท้าย
แต่คือนี่คืออยากที่จะให้คนเห็นว่าสิ่งที่เราทำมามัน
อยากให้คนรอติดตามซีรีส์นะเป็นแบบ spoil เล็กน้อย
แต่มีโชว์ใช่ไหม แต่มีแอบ
อะไรนะ
อ๋อ
อ่าอ่าเอาละ
โชว์โชว์
ไม่รู้ยังไม่บอกไง
อ่า
อ้าวละ
ไม่เพราะว่าในภาคหนึ่งอ่ะมันในภาคหนึ่งมันค่อนข้างที่จะโชว์เยอะ
เกริ่นไว้ก่อนเกริ่น ใช่
จนเราบอกว่าไม่ใช่น้องวินแล้วให้เรียกว่าพี่
อ่า
พี่ครับตอนนี้ก็ต้องพี่คือหลังจากนี้เป็นพี่แล้วไม่มีคำว่าน้องใช่
เอา เออ
คือคือไม่มีแล้วเหรอ
เพราะอะไรเพราะเพราะว่าอะไรเพราะหุ่นมันเลยต้องให้เรียกพี่หรือว่าเพราะแบบว่าเข้มเข้ม
<laughs> เพราะอะไรเดีย
คือยังไงคือยังไงอะ
เออ
โตแล้วเหรอ
เพราะหุ่นไงหุ่นเห็นไหมหุ่นก็แบบโตแล้วดูเป็นแบบร่างผู้ใหญ่แล้ว
โอ
เอา
ไม่ใช่ร่างน้องวิน
้ เออแสดงว่า
คือไม่มีแล้วน้องวินสามขวบ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วห้ามเรียกน้องวิน
อ่าแสดงว่าวินก็ชินกับคำว่าร่างทองแล้วเพราะตอนนี้ร่างทองกำลังมา
วินนั่งรอเหรอ
ก็พยายามพยายามทำให้มันดีที่สุดเพราะว่าคือโจทย์ของผมอะยากมากๆคือผมมากินน้อยมากคือวันหนึ่งบางวันผมแทบไม่กินข้าวเลยอะไรเงี้ยกินแต่อกไก่ปั่นแบบวันละสี่ขวดทั้งวันนะครับกินแค่อกไก่ปั่นสี่ขวดแต่ว่าเราพยายามจะทำให้ตัวใหญ่ซึ่งแบบเราไม่กิน carb เลยมันก็ยากเหมือนกันที่แบบเราจะทำอะไรเงี้ย
พอคนพอคนเอ่อเขาคนแซวเยอะๆพอเวลาเจอแฟนๆเขามีทักเรื่องนี้ไหมอ่ะ
เรื่องหุ่นเหรอครับ
ร่างทองอ่ะ
เออร่างทองอ่ะ
ก็มีก็มีแซวๆกันในออนไลน์เนี่ยแหละครับว่าแบบโอ้หน้าคิตตี้
อืม
body Marvel อะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆหลายคนบอกว่า
มีเขามีเขาขอดูเป็นออเดิร์ฟก่อนไหม ขอดูเป็นออเดิร์ฟ
อืม
ไม่ได
ก่อน
ไป้ดูเอง
รอดูรอดูรอดู
จริงๆเมื่อกี้วินบอกว่า
เอาไม่ได้
วันกินแต่อกไก่เดียวมันมีมุมที่จะแบบว่าท้อแท้ไหมว่าทำไมถึงไม่ไปกินมาการองที่เราทำเองอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้กำลังจะโยงเข้าให้เลยแต่
เออ
เออ
โยงแล้ว
จริงๆมันมันมันท้อแท้ไหม
ก็ก็คือบางทีแบบถ้ามันมี cheat day อะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องกินมาการองผมก่อนอยู่แล้วใช่ซึ่งมันอยู่ชั้นเจ็ดด้วยไง
เออ อ๋อที่ไหนที่ไหน
ที่ที่นี่
อ๋อที่นี่
ที่นี่
เซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวิลด์
อ๋อแค่ชั้นเจ็ดเออ
ใช่พูดชื่อไม่ได้แต่ว่าอยู่ที่นี่
อ่าอ๋อ
ที่นี่
เออ
ชั้นเจ็ด
ไม่สับวินเหนื่อยอยากกินของหวาน
แสดงแสดงแสดงว่ามันก็มีอารมณ์บางทีรู้สึกว่าอยาก cheat day
ใช่ใช่มัน cheat day ทุกคนมันแบบคือถ้ามันทรมานเกินไปชีวิตมันจะไม่มีความสุขแล้วเพราะฉะนั้นผมว่าสุรีตอบโจทย์ในเรื่องของความสุขด้วยนะครับ
เออ
อืม
คือทานแล้วอร่อยแล้วก็แบบเออเป็น
อืม
cheat day ของเราได้
อะไรอย่างไปเมืองนอกมันมีกินเหรอหมายถึงอกไก่หรือว่าเอาไปเอง
อะไร อกไก่ใช่ไหมครับถ้าถ้าไปเมืองนอกพยายามกินแบบโปรตีนแบบอกไก่จริงๆอะครับไม่ใช่อกไก่ปั่นอะไร
อ่า
อืมแม้เราไม่ได้เจอวินนานแต่ว่ามันก็มีข่าวคราวให้เราถามถึง
เอาละ
ครับ
อ่า
เอาละ
เออ
ขออนุญาตถามเลยละกันได้เห็นได้ติดตามค่ะ
ยังไงบ้างกับแคปชั่นนั้นๆกับแคปชั่นนั้นๆ
ครับ
พี่ไม่รู้ว่าวินกับพี่แปลเหมือนกันหรือเปล่า
friendship
<laughs> ครับผมเรื่องอะไรนะฮะ
friendship friendship
เออเรื่อง
เอา
ก่อนอ่า
friendship นะ
friendship friendship
กับ
ก็ก็เป็นเรื่องก็เป็นเรื่องที่อธิบายยังไงดีก็เป็นเรื่องก็เป็นเพื่อนตามที่ผมบอกเลยครับตามที่พี่เขาบอกเหมือนกันครับผมก็ก็ความหมายตามนั้นเลยใช่
ตอนแรกตกใจไหมคะที่มันมีภาพออกมา
ตกใจไหมเหรอถามว่าตกใจไหมไม่ได้ตกใจขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่าเราก็คือเราอะไปทำธุระของเราที่ที่นั่นที่ที่เกาหลีอะครับผมแล้วก็มีเป็นจังหวะพอดีที่แบบอ่าเขาอยู่เหมือนกันก็เลยแบบอ่าชวนเดินเล่นไปกินข้าวซึ่งเรากับเพื่อนทุกคนอะไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเราใช้ชีวิตปกติแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
แล้วพอเราไปถูกจับตามองอย่างเงี้ยเราต้องใช้ชีวิตมันจะดูกดดันขึ้นไหมวิน
กดดันขึ้นไหมคือ
พอมันเป็นข่าว
ผม ผมก็มีข่าวเรื่องพวกนี้จริงๆมันมาตั้งนานแล้วนะครับ
เออ
อ่า
แต่แค่แบบมันอาจจะแบบอ่าไม่ได้รู้วงกว้างเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็ใช้ชีวิตปกติของผมอยู่
อืม
แต่ว่าหลายคนห่วงในเรื่องอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องว่า
แล้วอะไร
ความเป็นส่วนตัว
มันมีการติดตามอะไรอย่างเงี้ยเพราะขนาดไปต่างประเทศ
ใช่เรื่อง
คุณยังถูกออก
อ่ะตอนนั้นวินรู้ไหมว่ามีคน ยกขึ้นมา
ถ่าย
รู้ครับรู้ครับคือคือผมอยู่กับอะไรแบบเนี้ยมานานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่เคยรู้สึกว่าโอเคกับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่อยากให้ อยากให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวของทุกคนแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือว่าเป็นใครที่ทำอาชีพไหนก็ตามอย่างเงี้ยครับก็ ควรได้ความเคารพในเรื่องของความส่วนตัว
อย่างพอเจออย่างนี้วินมีวิธีจัดการในตัวเรายังไงบ้างว่าหลีกหนีเดินไปหรือว่า อะไรยังไง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะหนีอะครับ คือแบบเราจะเดินซ้ายปุ๊บอ้าวเราไปขวาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาตามไม่ทันตามไม่ทันผมเร็ว
เดี๋ยวนะสับสับขาหลอกอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แต่ว่าแต่พอเจอแบบเนี้ยมันทำให้เรากลัวไหมคะกลัว
<laughs> ใช่ๆ <laughs> เออ ครับ
กลัวการในการใช้ชีวิตส่วนตัวเวลาออกไป
หวาดระแวงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่เลยครับไม่เลยครับคืออย่างที่ผมบอกผมมีมีเรื่องอะไรแบบเนี้ยจริงๆมันก็แอบเห็นใน
ข้างนอก
social มาอยู่ตลอดแล้วก็เรารู้สึกว่า ก็คือเราก็ใช้ชีวิตกับเพื่อนมันจะกลายเป็นเราไม่มีเพื่อนไปเลยเหรอเราไม่สามารถแบบไปใช้ชีวิตกับเพื่อนแบบปกติได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมองว่าแบบเออมันเป็นชีวิตส่วนตัวของเราแล้วเราก็ไม่ได้เดือดร้อนใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตของเราไป
อยากบอกอยากบอกใครที่สมมุติว่าไปเจอวินในพื้นที่ต่างๆอะไร
ถึงแม้จะเป็น
ครับ
อย่างเงี้ย จะมีวิธีการยังไง
ก็ ก็จริงๆไม่ใช่แค่ผมหรอกจริงๆผมก็ได้ยินเรื่องของศิลปินท่านอื่นค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราอาจจะแบบเห็นขอถ่ายรูปจบแล้วก็แยกย้ายอันนั้นน่ะโอเคไม่ได้ติดเลยแต่ว่าถ้าเกิดตามเดินตามขับรถตามอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวกันนิดหนึ่ง
แต่แต่ด้วยความชื่อเสียงของวินคนที่อยู่รอบข้างเขาก็ค่อนข้างได้รับผลกระทบนะ
เออ
ครับ
เวลาที่แบบเออ
ค่อนข้างที่จะเออระยงไปนู้นเรากลัวไหมว่าครั้งต่อไปเราจะไม่กล้าไปด้วยกันหรือว่าไม่กล้าทำกิจกรรมด้วยกันเป็นหมู่คณะอะไรอย่างเงี้ย
กับเพื่อนๆเรา
อืมสำสำหรับฝั่งผมเองอะผมรู้สึกว่าผมปกติเลยครับอย่างที่ผมบอกว่ามันมันมันคือเรื่องปกติของผมที่ผมจะไป hang out กับเพื่อนไปทานข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับมันค่อนข้างเป็นอะไรที่คือเวลาพักผ่อนเราก็น้อยมากๆอยู่แล้วอะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นเลยผมว่าโอ้โฮชีวิตผมก็คงเครียดมากๆเลยอะครับก็เลยแบบเอ่อใช้ชีวิตปกติในส่วนของผมแต่ว่าก็ของฝั่งคนอื่นถ้าได้รับผลกระทบเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ผมก็เห็นใจเขามากๆแล้วก็รู้สึกว่าไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันที่แบบจะให้ทุกอย่างมันโอเคเพราะว่าเจตนาของเราคือเรา เขาเรียกว่าไงคือแบบเราปกติอะเออเราแค่กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะกับคนไหนก็ตาม
แต่เพื่อนๆเราโอเคใช่ไหมเวลาเราไปอย่างเงี้ย
อืม เพื่อนๆมีบ่นไหมอะเวลาที่ไปแล้ว
หรือว่ามีการแบบหรือว่ามีการแจ้งให้เพื่อนทราบก่อน
คือเพื่อนๆเนี่ยเขาจะหมายถึงว่าเขาจะชินกับผมแล้ว เขาจะชินแล้วว่าแบบโอเคเดี๋ยวก็มีคนขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเพื่อนเข้าใจเข้าใจทุกคนแต่ว่าเพื่อนๆก็จะเรียกว่าช่วยกันดูด้วยเหมือนกันถ้าเกิดว่าคนไหนที่แบบตามเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบบอกเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นทั้งเพื่อนทั้งการในเวลาเดียวกัน
ปืนไปด้วยใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ